วันนี้ก็เป็นตาของถังเฉิน ตอนนี้ถังเฉินกายแท้ก็ ใช้ตีกระดูกควบคุม สำหรับคนที่แบบไม่มีแมวนะ กายแท้ถังเฉินนี่จะน่าจะแบบตอนนั้นน่าจะหากันได้ง่าย1ดาว จากตู้ เดี๋ยวผมบอก ถ้า จะเปิดกายแท้มันนี่ต้องแบบ ที่แบบว่าเล่นกันนะ คืออกเนี่ยให้ดีเลยอะคือเป็น6ดาว ส่วนการเปิดกายแท้มันเนี่ย เอาแบบง่ายๆเลย ดูแล้วทำตาม การเปิดกายแท้มัน ที่ผมเล่นนะ คือ ถ้าสมมติว่าตาแรกที่มันเริ่มมาใช่ไหม เราอะ ตอนแรกเราเป็นหน้าจอคอมถูกไหม มันจะใช้ skill นี้ก่อน ปึ๊บ พอใช้ skill mark ไปแล้ว แล้วก็ใช้ skill 1ฟันไป ผมจะให้ตรงเนี้ยมันเป็นเลข4ก็คือฟันใช้ skill นะฟัน3ครั้ง ฟัน3พอเป็น4แล้ว เราก็กลับมาใช้ skill นี้ ปึ๊บ พอมันเป็น5ใช่ไหม ทีเนี้ยเกรดอ่ะ มันจะไม่ใช้ skill 1ฟัน แล้วทีเนี้ย พอจะเปิดกายแท้อะคือมันจะเป็น turn ที่มาน้ำอ่ะจะมาดึงถังเฉิน เพื่อใช้ skill 1ผมบอกแบบนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วมันก็จะเปิดใช่ไหม ทีนี้พอมันดึง ถังเฉินตัวสุดท้ายอ่ะ พอมาน้ำก็ครบ ทุกตัว แล้วมันก็จะฟันฟันฟันไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ย turn ต่อไปอ่ะ เราก็จะใช้ skill นี้ ก่อน1ที สลับไปเรื่อยๆ อันนี้คือวิธีการเปิดนะ งงไหม คือเริ่มมาเนี่ย ใช้ม้าก่อน แล้วเนี้ยใช้ skill 1อ่ะ ฟัน3ครั้ง พอเป็นเลข4ปุ๊บ เราจะล็อก skill นี้ไว้ใช่ไหมพอมันเป็นเลข4ปุ๊บแล้วก็กดหน้าจอคอมเป็น auto มันก็จะใช้ skill เนี้ย ให้เองปุ๊บเสร็จแล้วเรา ก็เปลี่ยนจาก skill เป็น skill นี้ เพื่อรอ ก็คือน่ะ ตอนที่มันแปลงกายแท้เนี่ยคือจังหวะที่มาน้ำมาดึงมันมาใช้ skill หนึ่ง เพื่อที่เราจะทำ combo อะต่อเนื่องไปอีกอันนี้สำหรับตีควบคุมนะ ถามว่ายังไง และทีมมันเนี่ย เล่นเป็นมังกรขาว อีกตัวอะไรวะ ปีตรง <coughs> ม้าน้ำ ใช้หัวจินตลา มังกรขาวก็ เป็นเซต จอมยุทธ ที่มันแบบเด้งเกต ไอหัวเด้งเกตอะไรก็ได้ถ้าไม่ใส่จอมยุทธจิต ถ้าไม่ใส่จอมยุทธจิตก็ได้แต่หัวแบบเป็นเด้งเกตหน่อยก็ได้ ใช่ไหมส่วนแหวนกระเรียนก็อยู่ที่ มังกรขาว และ ถ้าจะให้ดีใช่ไหม ถ้าให้ดีดีเลยอะ ATK ของโพเทซีอะต้องน้อยกว่าถังเฉิน อาจจะสัก สมมติว่า อันนี้คือ ผมลง ATK ไว้ใช่ไหมมันเท่าไหร่วะ เช่นแบบว่าผมทำ ATK มันได้21ล้านใช่ไหม ATK ปอกก็น่าจะประมาณสัก19 ล้าน19ล้าน5แสนประมาณนี้ ถ้าสมมติว่า ตอนถังข้าวปั่นแล้วปอออกก็ ลดลงไป สำหรับคนอยากเล่นแล้วกัน ลองตีกับ เฮ้ยตีกับนี่ได้นี่หว่า นี่วันแดดออกพอดี ซึ่งแบบว่า max ถ้าเป็นวันแดดจ้าใช่ไหม max สุดที่ผมทำได้เลยตอนนี้อะมันได้แค่3,700แต่ว่าวันนี้มันคือได้ไอ้นั่นไงไอ้กิจไอ้นั่นอะมาใช่ไหม ไอ้ขาโอเซซีเนี่ยแรง เพิ่มเยอะมาก คือไม่อยากขิงว่า ผมออกเร็วไง เนี่ยได้มา2อัน เดี๋ยวลองตีตัว ค้อน เอา มา set skill ไว้ มังกรขาวนี่ใช้ skill 1ก่อน อันนี้ก็ auto น้ำตื้น2มา คลิกหัวเปอร์เซซี แล้วก็ต้องให้เกรด ปีตรง นี่นะ เห็นไหม เอาคูณ2เอาคูณ2ให้มันแบบว่าบันทึกก่อน แล้วก็ใช้ skill 1ฟัน3ครั้ง มันจะฟันพอดีอ่ะ อันนี้ผมจะดึงมังกรขาวนะ มันจะฟันพอดีก็คือตอนที่ มาน้ำดึงถังห้าว พอมาน้ำดึงถังห้าวเสร็จปุ๊บ แล้วมัน ไอ้ถังเฉินก็จะใช้ skill 1เนี่ยฟาดเป็น stack ที่4พอดี อันนี้ดึงแล้ว ปอนี่ก็ข่มไปเลย อันนี้ได้เล่นก่อน ใช่ ไม่เป็นไร พอดึงมาแต่ว่ามันครบ4ไปแล้ว ผมก็ให้มันใช้ skill auto เพื่อที่แบบว่า เดี๋ยวมันต้องใช้ skill นี้ ถ้าสมมติว่าเรายังใช้ skill นะ มันจะตีแตก เราจะเปิดไม่ได้ พอมันใช้ skill mark แล้วใช่ไหมผมก็เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วมาน้ำอ่ะ นำมาน้ำจะดึงมา แล้วก็เปิด มันก็จะใช้ปุ๊บครบ6ครบ6ไอตัวนี้คือมันจะเปิดนะ มังกรขาวก็ auto พอมันดึงมาปุ๊บดึงถังเฉินมาปุ๊บเราใช้ skill 1ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็น auto ทีนึง เฮ้ย ถังห้านี่ต้องทุบลืมไป ถังเฉินออก อันนี้คือน่ะ มันใช้แล้ว แล้วเราก็จะเปลี่ยนกลับ เป็น skill 1แล้วถังเฉินก็จะได้เล่น แล้วมาน้ำก็จะยกถังเฉินมาใช้ skill 1อีกรอบแล้วเราพอมันใช้ skill 1นะเราก็ต้องกดเป็นจอคอมเลย ตอนนี้ถ้าเป็นควบคุมใช่ไหมเลือดมันจะเหลือประมาณ ประมาณ 15-16% ถ้าสมมติว่าคนเล่นในมือถืออ่ะ น่าจะต้องตีแตกตอนที่เป็นถังห้าวพาออกไป2รอบเนี่ย ถังห้าวตีอีกรอบ เอาชิบหายถังห้าวไม่ได้เล่น ถ้าถังห้าวไม่ได้เล่นก็เนี่ยรอตีแตก นะถังห้าวอันนี้ใช่ไหม มันน่าจะมันจะทันอยู่นะ แล้วก็ตีแตกเลย มันต้องดูแต่ละคนมันไม่เหมือนกันว่าเราจะตีแตกตอนไหนทัน มาเดี๋ยวเอาใหม่ งั้นผมตีควบคุมเลยถ้างั้นอะ ปิดตรงใช้ skill แล้วทางเฉินก็จะบันทึก แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น skill 1พอมาน้ำครอบเสร็จก็มาติ๊กหัวมังกรขาว แล้วก็ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย รอให้มันถึง4อ่ะ พอถึง4ปุ๊บเราก็กดตัวนี้เป็น auto ใช่ไหมพอเรากดพอมันถึง4เรากดตัวนี้เป็น auto พอมันใช้ skill 1อ่ะมันจะใช้ skill นี้แล้วเราก็กลับมาติ๊ก skill 1เหมือนเดิม อันนี้เป็น3นะ โอเค แล้วเราก็กลับมาใช้1เปิด พอมันใช้1ปุ๊บแล้วก็กลับให้มันไปเป็น auto ทางเข้าทุบ ลืมไปนะเกือบละ ไม่ใช่ดิเดี๋ยวพอมาน้ำให้เกตเนี่ยเราก็ยังเป็น auto ได้ นะตอนมาน้ำให้โล่ใช่ไหม โอ้ยแต่ตอนนี้ถังเฉินมันดึง เอ้ยมาน้ำมันดึงถังเฉิน ไม่ทัน อันนี้คือพลาดแต่ว่าก็ไปต่อได้ แค่แบบว่าถ้าจะเลี้ยงเอา damage อะมันอยู่ที่ speed แต่ละคนอะ อย่างเมื่อกี้ผมลืมไปว่าถ้าสมมติว่ามังกรมันใช้ skill 1เรียกลงมาใช่ไหม ไอตัวมาน้ำมันจะเด้งลงมาแล้วเมื่อกี้จริงๆอะถังเฉินมันต้องได้เล่นไง แต่มันแทรกมา หาตัวว่างก่อน มีตัวว่างไหมเนี่ย ซึ่งกิจหอโออาที่เข้าวันนี้ก็ ถ้าใครจะเอาการันตีเดียวก็ น่าจะต้องเลือกขาโพเทซีกันทั้งนั้น เพราะว่ามันแรงมาก ถ้าไม่มีนี่พลาดเลยอะ คือแบบ damage สู้คนอื่นไม่ได้แน่ ถ้า ไม่มีควบคุมเกิดเลย แล้วก็แบบถ้าจะ มังกรขาวเนี่ย ถ้า crit rate ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ ถ้าเป็นสายเล่นแบบ skill หนึ่งอย่างเงี้ย มันจะทำให้ stack มังกรขาวเก็บไว ไอ้ stack ที่มัน ถึงเท่าไหร่นะ25ชั้นอะ15ชั้นเนี่ย crit rate อะอย่างน้อยประมาณ200อะ มันจะไปเต็มพอดีตอนที่ดึงถังเฉินแล้ว ประมาณ200เฉินนี่คือใส่ ATK ไปเลย ไม่ต้องสนใจถ้าจะแบบ หาแบบตีควบคุมนะ คือแบบ จะหาของควบคุมแล้วแบบว่าอยาก ต้องสู้อะไรประมาณนั้นอะ อย่าไปเสียดาย crit rate crit dam เอา ATK ไปก่อนให้ปอมันไม่ออกอะ ก็ว่ามันเงียบๆ ปึ๊บสามแล้ว สี่ ห้า ถังห้าวทุบรอ นี่ มาน้ำให้ ตอนนี้คือไม่ลงมา ทุบช็อตนี้คือ เดี๋ยวมาน้ำจะดึงถังเฉินเราต้องใช้ skill หนึ่งทิ้งไว้พอใช้ skill หนึ่งแล้วก็กด หน้าจอคอม ทีนี้ก็ปล่อยให้มันไหลไปต่อได้ คือปล่อยไปเลย แล้วก็มีจังหวะที่ อันนี้ตีก็ตีอีกทีนึงต่อไปเป็น turn ที่ถังเฉินจะเล่นเราสามารถตีธรรมดาตีแตกได้เลยถ้าสำหรับคนไม่ทันผมจะทันไหมวะ ดึงมาตีแตก มารอบนี้บอสไม่ติดเนตร ประมาณนี้ ส่วนหอโออาก็ เขาก็เต็มแม็ก ยิ้มแบบเศร้าๆไปหน่อย การันตี1แล้วก็ออกไป1ส่วนของมันก็ ส่วนของในตู้ใช่ไหม การันตี240มันจะได้ ไอ้นี่แหละ ขาถังเฉินเนี่ย ขาถังเฉินมัน แล้วแต่คนจะเอา แต่ว่าไม่เอาก็ได้ ถ้าจะแบบว่า เราสมมติว่าเราได้แค่กล่องเดียวอะ เราไปเลือกโปรเทซีน่าจะโอเคกว่า นี่แหละ ของจริงเลย ถ้าไม่มีนะถ้าไม่แบบว่า คนที่มีกำลังเติมแล้วไม่เอานี่คือพลาดมาก มันบวกเยอะจริง ขาโปรเทซีเนี่ย น่าจะมีเท่านี้นะครับ ลองไปทำตามกันดู เผื่อจะแบบว่า ต่อยอดไปได้อีก ถ้าเจอผมที่ควบคุมก็ปล่อยผมบ้าง ขอบคุณครับ